สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเพิ่นไอ้หาปลากันเนาะครับ มีทั้งตึกสะดุ้งแล้วก็มีทั้งซิดเบ็ดนำครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับว่ามื้อนี้เพิ่นหมานอีหยังส่ำใดเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ นี่ก็คือมาตกปลากดครับ น้ำที่พี่ๆน้องๆเห็นนี่บ่แม่นน้ำจากหนองเลยนะครับ คือมันเป็นน้ำจากหน้าเขาครับน้ำมันท่วมนะครับ ที่นี่ปลากดที่เพิ่นส่วนมากเพิ่นเลี้ยงในสระในหยังมันก็จะออกมามีทุกปลาเนาะครับก็มาเบิ่งผลงานเพิ่นครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องปลากดมีแต่ตัวงามเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนี่ปลาตกทั้งนั้นเลยมันอาจจะย้อนแสงเดี๋ยวผมเข้าห้องให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเห็นบ่พี่น้องปลากดใส่กำลังงามเลย ส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ แต่ว่าส่วนหลายที่ที่ได้ก็คือ <laughs> มันก็ออกจากสระนั่นนะพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าปลาธรรมชาติก็หลายอยู่เห็นว่าน้ำมันเต็มอยู่เนี่ยน้ำมันเต็มจังซี่เห็นบ่เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งได้ปลาเนาะสำหรับเจ้านี่เท่าที่ผมสอบถามมันก็เอาขึ้นไปหลายชุดเลยพี่น้องปลาซิวเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอานี่ปลาซิวนี่มีแต่ตัวงามๆอันนี้ อันนี้เท่าใดชุดที่สามแม่นบ่นี่
ชุดที่สี่แล้ว
ชุดที่สี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาขึ้นไปหลายโลเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ปลาซิวตัวงามงามพี่น้อง
อยู่หางแดง
แบบ เออเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอางามอีหลีเฮ็ดสมปลาน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยรุ่นเนี่ยเพิ่นก็ปักหลักอยู่นี่หมดมือครับ <laughs> ได้แล้วได้อีกเพราะว่ามันก็อาจจะปีละเทื่อสองเทื่อเนาะที่ว่าน้ำมาล่ะเห็นบ่พี่น้องว่างยกว่างยกอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเนี่ยนะพี่น้องบ่รู้จะเห็นบ่เนี่ยมีทั้งปลาเข็งปลาซิวเห็นบ่บางบาทเนาะเท่าที่ผมมาเบิ่งพี่น้องได้เป็นถ้วย มันก็สลับกันไปแต่ว่าก็ได้ก็ได้ทุกบาทละเห็นบ่เนี่ยเบิ่งเพิ่นเอา นี่ก็คือวิถีชาวบ้านเฮาเนาะน้ำมาปลามันก็ลงพี่น้องเห็นบ่เนี่ยจังซี่ละบางบาทก็หลายบางบาทก็คือเอาง่ายๆเลย ยกขึ้นเท่าใดก็ได้ตลอดนะพี่น้อง เท่าที่เบิ่งนี่ก็สิเป็นโลกลัวแหละพี่น้องนี่เพิ่นเอาไปหลายชุดแล้ว ก็คือว่าได้หลายเท่าใดก็ต้องเอาพี่น้องเห็นบ่ปลางามๆเลย เบิ่งน้ำนี่ก็ตะเวนคำค่อยแล้วพี่น้องตอนช่วงเช้าเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำเต็มหมดเลยเนี่ยจนไปถึงพุ่นนะนี่มันก็เริ่มลดลดลงเนี่ยจังหน่อยแต่ว่าเมื่อแรงนี่ก็จะลงมาอีกเนาะน้ำไหลอีหลีคันเลื่อยลงไปจากนี่ไปฟังพุ่นก็จะเป็นเขาเอิ้นหยังอ่ะเป็นที่ทดน้ำนะพี่น้องเป็นฝายอยู่พุ่นอยู่ตรงพุ่นนะน้ำยังเป็นตะย่านแต่ว่าคนก็บ่ไปหาตรงนั้นเนาะก็มาหาตรงนี้แหละจะได้ปลาดีมื้อนี้ก็ถือโอกาสให้บ่พี่น้องเบิ่งหน้าเขานะ ซุ่มใดที่โน่นขึ้นไปแน่มันก็จะเห็นต้นเขาเนาะแต่ว่าซุ่มใดที่ <laughs> ลุ่มก็จังซี่ละน้ำเต็มหมดเลย ผมก็มาลุ้นนำเพิ่นได้สักพักหนึงแล้วก็เลย เบิ่งเห็นเพิ่นเอาปลาขึ้นก็โอ้มันนำเพิ่น นี่ก็ตะเว้นคำข่อยมาพี่น้องสวยงามอีหลีนะ ทั้งปลากดปลาสูตร สำหรับมื้อนี้ก็มาพาพี่พาน้องเบิ่งเดี๋ยวนะมาเบิ่งเจ้านี่ก่อน เจ้านี่เพิ่นไอ้ขนาดสะดุ้งน้อยเด้นะพี่น้องมาก็บ่ทันโดนเนี่ยแต่ว่าก็ ยกขึ้นแต่ละบาทก็ ถือว่าโอเคอยู่ ผมก็บ่ลงไปแล้วเนาะมันดอย <laughs> เดี๋ยวมันจะหัวสักไปพุ่นเพิ่นก็ได้หลายอยู่อันนี้สะดุ้งน้อยพี่น้อง สะดุ้งว่างเม็ดหนึงนี่ละ สะดุ้งจำเป็นเพิ่นว่า สะดุ้งหรือยอยกนั่นน่ะพี่น้องเพิ่นเอามุ้งมาเฮ็ดเพิ่นว่า <laughs> เอามุ้งมาเฮ็ดได้มาพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นั่นมันก็ได้อยู่ มันก็มีบาทหน่อยบาทหลายแต่ว่าผมมายืนเบิ่งรอบก่อนเพิ่นก็ได้หลาย บางบางรอบก็ได้หน่อย ช่วงที่มายืนเบิ่งหนานี่ก็โอ้ได้หลายพี่น้อง ตอนนี้มันก็เริ่ม เริ่มค่อยแล้ว เริ่มคำค่อยลงไปจักหน่อย คนตกปลามันก็ บางคนมันก็เริ่มพ่อแล้วถ้าย่อยกลับก็มี นี่นี่ก็คือวิถีเนี่ยวิถีอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง เอาป้อมหายไว้ซั่นเพิ่นถิ่มไว้ ป้อมหายปลาดึงพี่น้อง เพิ่นเอาไว้แล้วเพิ่นไปเบิ่งเหยื่อเมื่อกี้ บ่ปลามันดึงเข้าไปเพิ่นแล้ว ลงไปติดแล้ว ปลาติดแล้ว ไปของ ซีดเบ็ดเนี่ยมันต้องเฝ้าตอนมันดึงแล้วก็ยกเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ในช่วงที่หน้าฝนจังซี่เนาะสำหรับการหาอยู่หากิน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ